ก็สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ช่างกบก็จะพามาทำการตรวจเช็ค ปรีปรีโมครับผม ปรียี่ห้ออะไรไม่รู้ครับผม แต่ว่าเป็นปรีโม น่าจะเป็นแบรนด์ของเขาครับ รู้ยี่ห้ออะไร ก็มาแค่นี้ อันนี้ผมได้ทำการปลดสายไปแล้วนะครับ ปลดสาย Input Output ปลดสายไปแล้วปลดสาย Input Output ออก แล้วก็พอดีอาการไม่มีเสียงก็เลยมาเช็ค เช็คทรานซิสเตอร์ เสียสามตัวครับผม วัดไฟดู ยังไม่ไม่ไม่ได้วัดไฟหรอกครับ พอดีมาเช็คทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก่อน หลักการง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราเช็คลูกค้าบอกไม่มีเสียง คือไม่ต้องทดสอบเสียงเลยนะครับ เอาง่ายๆ เราวัดไฟเลยครับ วัดไฟตรงนี้ ไอ ซี ไอ ซี พวกนี้ครับผม วัดไฟ ไอ ซี มันจะมีขาขาสี่กับขาสิบเอ็ดครับ ขาสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นบวกครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เป็นลบครับ สิบเอ็ด เทียบกราวก็คือกราวตรงนี้ อันนี้กราว อันนี้สีแดงกราว นี่ตรงนี้ กราวคือกราวตรงนี้แหละครับ ที่ที่มันเป็น เอาง่ายๆ คนที่ยังไม่รู้ กราวก็คือตรงที่เป็นโครง จุดนี้ครับ จุดนี้ จุดนี้ คีบเลย คือแตะตรงนี้ นี่เป็นตรงนี้ ออกมาตรงนี้ เพราะว่าสีแดงมันเข้าตรงนี้ จำอยู่ตรงนี้ สีแดง ผมก็เอาจับตรงนี้ ถ้าคนรู้แล้วก็คีบตรงนี้ก็ได้ หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้ มันเป็น มันจะเป็น เรียกว่าแถบใหญ่ๆ ประมาณนี้ อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ อันนี้กล่าว ประมาณนี้ครับผม แต่ผมก็ได้ทำการวัดแล้วล่ะครับ มันได้ประมาณ จริงๆ ทีแรกๆก็ไม่ได้วัดหรอก ผมวัดตัวนี้ก่อนทีแรก มันเสียครับ ทรานซิสเตอร์นี่แหละ สามตัวเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ ต้องขออภัยเสียงรถสิบล้ออาจจะดังหน่อยมันใกล้ถนนครับผม นี่เสียหมดเลยนะครับ สามตัว เป็นมันจะมี อ่า เป็น B อะไรอะ บี ดี เปล่า บี ดี หนึ่งสามเก้า มันเป็นไร เป็นไรชานทรานซิสเตอร์ อ่า ไดเจ็ดสี่หนึ่งครับ บี ดี หนึ่งสามเก้า กับ กับ หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นได อ่า บอร์ด เจ็ดสี่หนึ่ง ภาคขยาย เจ็ดสี่หนึ่ง ตัวแรกตัวแรกเห็นนะครับเห็นกันนะครับผม น่าจะเห็นกัน ตัวแรกนี้เป็นสวิตช์ครับ สวิตช์ อ่าสวิตช์เพื่อที่จะปล่อยไฟ อ่าคล้ายๆกับว่าเป็นเป็นสัญญาณรีโมท ไฟรีโมทตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามตัวสองกับตัวสามนี่เป็น switching เป็น switching ชุดความถี่นี่ สร้างความถี่ออกมา แล้วก็มาผ่าน ไดโอด ไดโอดออกมาแล้วก็มาเป็นไฟ ดี ซี ต่ออันนี้ชุดความถี่ จะเป็นความถี่นะครับตรงนี้ ถ้าเราวัดก็คือวัดขาขาออกของขดลวดนี่จะมี ขาออกของขดลวด ความถี่สูงความถี่ประมาณ สามสิบ ห้า เค ถึงสี่สิบกว่า เค นี่แหละ แล้วแต่ไฟมันจะออกเท่าไหร่มันก็สูงตามนั้นนะครับ สมมติว่าออกสิบเจ็ด มันก็จะได้ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดก็ประมาณ สามสิบห้า เค ถึง สี่สิบห้า เค สิบเจ็ด สิบแปด โวลต์ นี่ครับอันนี้สองตัวนี้เป็นชุด ชุด switching ไอ้ตัวนี้เป็นสวิตช์เฉยๆชุดสวิตช์ ผมได้สังเกตสังเกต ชุดจ่ายไฟแล้วมีตรงนี้ผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้ มันจะเป็นคอยนะครับตรงนี้เป็นเป็นขดลวด เรียกว่าขดลวดตรงนี้ตรงนี้ จริงๆเป็นขดลวดนะครับตรงนี้ ใกล้ไม่ได้มองไม่ค่อยเห็นเลยตรงนี้ เป็นขดลวด เป็นขดลวด แต่เขาใส่ใส่เป็น C เบอร์สี่เจ็ดหนึ่งมานี่ อันนี้ผมรีผมเช็คแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยไฟเข้าดูนะครับว่ามันมันผ่านไหม แต่วัดพวกนี้มันมันไม่มีตัวเสีย อันนี้เขาโมมานะครับผมโมมานี่ ไอ ซี ตัวนี้ก็โมมา เป็น ไอ ซี แปดขา จริงๆมันเป็นสิบสี่มาใส่แปดขาต่อต่อกัน โมมาหมดเลย ถ้ามี R พวกนี้มันไหม้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนค่าเดิมส่วนมากก็จะมีมันจะมีบอกในปริ้นอยู่แล้วครับว่าค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ไดโอดพวกนี้ผมก็วัดแล้วไม่เสียวิธีวัดก็คือวัดสลับ ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นอ่านี่คือใช้ได้ทรานซิสเตอร์ก็เคยบอกแล้วนะครับว่าวัดยังไง อันนี้ทรานซิสเตอร์สวิตช์สองอันนี้เป็นทรานซิสเตอร์ switching switching ทำงานร่วมกับขดลวดไอ้หม้อแปลงตรงเล็กเนี่ย ขดลวด ออกมาผ่านไดโอดพวกนี้ ก็จะกลายเป็นไฟ ดี ซี ครับผม ดี ซี ออกมาอันนี้ก็เป็นชุด C filter ผมได้ผมยังไม่ได้ตัดขา นี่ก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้วสามตัว จะลอง ป้อนไฟเข้าว่ามันจะเป็นยังไง น่าจะเห็นนะครับ มันจะเปิดมิเตอร์ขึ้นปุ๊บ น่าจะเห็นนะครับผม เห็นกัน มิเตอร์ผมก็จับ สีดำ ดำก็มาจับตรงสีแดงที่ว่าเป็นกราวนะครับ วัดดูว่ามัน มีไฟออกมาหรือเปล่าว่าเป็นยังไง ป้อนไฟเขาก่อน นี่ลบ ตรงนี้กราว ตรงนี้เป็น รีโมทกับบวกนะครับ เสียบปลั๊ก ปึ๊บติดแล้วนะครับผม ไฟติดแล้ว จะวัดไฟดูว่ามีไฟหรือเปล่า ขาสี่ มันไม่มีไฟ ขาสาม ขาสิบเอ็ด ได้ลบ ศูนย์จุดห้า ไม่มีไฟครับผม ได้ลบสี่ได้ลบห้า อ่า ศูนย์ ศูนย์ห้า ไม่ใช่แล้วครับเนี่ย จุดเพี้ยนแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไฟไม่ได้ครับผม ถอดปลั๊กก่อน
นอนลงนอนลง
ทรานซิสเตอร์เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทรานซิสเตอร์เปลี่ยนไปแล้ว
อืมนอนลงดีๆนะ นอนดีๆนอนดีๆ
โมอะไร ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวหาคอยตัวนี้มาใส่ครับ มันเป็นคอยเป็น ผมก็ได้มาแล้วล่ะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เห็นนะครับผมนี่แหละ คอยผมจะเอาใส่แทนตรงนี้ C ตัวนี้ ถอดออก ใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ผมจะใส่ข้างล่างก่อน เพราะว่าขามันขามันถ่างมันใส่ไม่ได้ครับ ขามันมันขามันติดกันเยอะ มันถ่างออกไม่ได้ คอยพวกนี้ก็เกี่ยวกับความถี่นะครับ ถ้าไม่ดีหรือว่าใส่ตัวอื่นไม่ได้ก็คือความถี่มันจะต่ำเพี้ยนแล้วก็ทำให้ไฟมันไฟจ่ายไปหา ไอ ซี มันไม่ได้ครับ ก็ต้องดู ดูทุกจุด ไอ ซี ก็เหมือนเหมือนว่ามันน่าจะเสียด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ต้องเช็คก่อน เหมือน ไอ ซี มันเสียด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวก็ต้องเช็คดูก่อนว่าไฟมันปกติไหม กราวที่เดิม ตอนไฟสามจุดสอง สองจุดหนึ่งครับผม ก็ขออภัยอีกแล้วนะครับ มอไซค์เสียงดังมาก ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ทรานซิสเตอร์รู้สึกจะร้อนๆ น่าจะมี ไอ ซี เสีย ต้องลอยออกทีละจุด ลอย ไอ ซี ออก คือเปลี่ยนอยู่ในนี้ทุกอย่างแล้ว คือพูดถึงที่เปลี่ยนนี่มันเสียนะครับ ไม่ใช่ไม่เปลี่ยนมั่วซั่ว พวกนี้ว่าวัดแล้วมันเสีย ส่วนควายตัวนี้เขาใส่สีแถม จริงๆมันเป็น L นี่มันเขียนว่า แอล หนึ่ง อยู่นะครับ ก็ต้องหา L มาใส่ แล้วก็เอาออกทีละจุด เอาเบสออกก่อนครับผม ไอ ซี เอา ไอ ซี ออกทีละจุดครับผม เอาเบสออกแล้วนะครับผม ชุดเบสชุดที่เขาโมมา เอาไปวางไว้ก่อน เบสออกแล้วก็ ลองวัดดูครับ ว่ามัน แป๊บหนึ่งครับ supply power supply ดับ เป็น power supply คอม เป็น power supply คอมครับ มันจะตัดทันทีถ้ามันช็อต โอเคครับ ดับอีกแล้ว เสียบใหม่ ขออภัยครับมีเสียง มีเสียงรบกวนนิดนึง ทีก็ เสียงรถมั่งเสียงอะไร ปงเป้งปงเป้ง ถ่ายคลิปคนเดียวด้วย ดูนะครับเอาเบสออกแล้วเอา ไอ ซี เบสออก ไอ ซี ที่เขาโมมาแล้วก็มาวัดขาสี่ จะได้บวกนะครับ อ่าสิบห้า สิบห้าจุดสี่สาม ลบขาสิบเอ็ด สิบสี่จุด หนึ่งเจ็ดนะครับ โอเคครับพอได้ครับผม อ่าเดี๋ยวเอาเอาอะไรออกอีก รู้สึกว่า ไอ ซี ตรงนี้จะ ไม่ work เท่าไหร่ ไอ ซี ตรงนี้ดูออกดูก่อน เอาดับอีกแล้วแป๊บนึงนะครับผม ดูนะครับผมแกะตรง ชุดสุดท้าย ไอ ซี ไอ ซี มันจะเป็น ไอ ซี อี คิว เขาเรียกว่า อี คิว ครับ จริงๆมันเป็น อี คิว เกียร์แบนนี่ ไอ ซี มันจะมี ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้แล้วก็ ไอ ซี ตัวนี้มีสามตัวครับ สามตัว ผมได้แกะ ไอ ซี ตัวสุดท้ายออก ลองแกะทีละตัว แกะตัวนี้ตัวแรกตัวสองตัวสาม ดูไฟนะจะได้สิบห้า สิบห้าเท่ากันนะ สิบห้าจุดหกสอง สิบห้าจุดหกสองเท่ากันครับ เห็นไหม ลบ สิบห้าจุดหกสอง บวก สิบห้าจุดหกสอง แสดงว่า ไอ ซี เสียมีชุดเบสแล้วก็ ไอ ซี ตัวและตัวขวามือ มีสองตัว ตอนนี้ไฟเท่ากันแล้วครับผม ปกติแล้ว ผมจะหา ไอ ซี เบอร์อื่นมาใส่ดูครับว่ามัน ใช้ได้ไหม แป๊บหนึ่งครับผม หาเบอร์อื่นมาใส่แทน สามสองสี่ สามสองสี่ เขาใส่สามสองสี่ จะหาสามสองสี่มาใส่เหมือนกัน นี่ สามสองสี่เหมือนกันครับผม แป๊บหนึ่งครับผม จะให้ดูว่าเบอร์อะไร ครับ เบอร์สามสองสี่นะครับ นี่สามสองสี่ อันนี้เบอร์เดิมมัน เบอร์เดิมก็สามสองสี่เหมือนกันนี่ไง เห็นไหมครับ สามสองสี่ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ กล้องไม่ค่อยซูม ตัวนี้สามสองสี่ เป็น ไอ ซี โมเขาสามสองสี่ ผมก็ใส่สามสองสี่เหมือนเดิม ใส่ดูเข้าไปครับผม แอล เอ็ม สามสองสี่ ดูสิมันจะได้เท่ากันไหม ถ้าไม่ได้เท่ากันก็แสดงว่า ไอ ซี ตัวนี้ไม่มีปัญหา สิบห้าห้าแปด สิบห้าห้าแปด เท่ากันครับ สิบห้าห้าแปด ลบสิบห้าห้าแปด เท่ากันครับผม ไฟบวกไฟลบเท่ากัน เหลือแต่ไอ ไอ ซี ตัวนี้ครับผม ซี ออฟ แอม สี่ห้าห้าแปด ก็ต้องหามาใส่ให้เขาเหมือนเดิมครับ สี่ห้าห้าแปด เดี๋ยวเดี๋ยว ลองบัตรกรีเข้าเหมือนเดิมสิมันจะ พอดีไอตัวเบสผมก็เอาออกแล้วนะครับ ตัวเบสเอาออก มันช็อตด้วย แล้วก็ไอตัวนี้มันช็อต ตัวชุด อี คิว ตัวแรก ตัวขวามือมันช็อต ตัวนี้ก็ช็อต เบสช็อต ช็อต อ่า ไอ ซี สองตัวครับผม อันนี้เขาโมมา ผมก็จะใส่เป็น ไอ ซี เดิมๆครับผม โมเป็น สี่ห้าห้าแปด โมมา บอกเบสเบสหนัก มันก็หนักไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะดู ไอ ซี เบอร์นี้แทนดูครับ แอล เอฟ สามสี่เจ็ด เอ็น ครับผม เบอร์นี้มันจะเป็นยังไง ดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ได้เปลี่ยน ไอ ซี เป็น ไอ ซี ธรรมดา ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ ซี เป็นเบอร์ เป็นแบบใหม่นะครับ ไม่ได้โมเหมือนตัวเก่า อ่า เป็นแบบ สิบสี่ ขา ใส่ สิบสี่ ขา ปกติของมันจะเป็น แปด ขา เขาโมมา ให้มันเป็น สิบสี่ ขา เป็น สี่ห้าห้าแปด เบอร์ตัวนี้ผม เป็นเบอร์สำหรับผมเคยใส่ประจำนะครับ ผมจะลบเบอร์ออก ลิขสิทธิ์ครับผม ตัวนี้นะครับผม เบสเป็น อ่า ตัวนี้จะเป็นเบสแข็งๆ ตัวนั้นจะออกนุ่มๆนิดนึง ตัวนี้จะแข็งแบบแข็งเลยครับตัวนี้ เป็น อ่า J-Phase ตัวนั้นเป็นไบโพล่า ตัว สี่ห้าห้าแปด ครับ ออก นุ่มมาก ตัวนี้จะแข็ง แข็งกว่า โป๊กกว่า เขาบอกว่าเอาแบบเบสแข็งๆหน่อย เรามาวัดไฟดูนะครับว่ามัน ไฟมันได้ปกติ สิบห้า โวลต์ไหม เสียบปลั๊กเลยอ่ะ ตามนี้ครับผม สิบห้าจุดสี่ห้า บวก สิบห้าจุดสี่ห้า ลบ โอเคครับ ไฟได้ครับผม ถ้าประมาณนี้ก็คือได้ทุกตัว ไม่มีปัญหา จะลอง เครื่องแล้วนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวต่อไอตัว คอยก่อนครับ ตัวตัวคอยตัวนี้ก่อน ไปใส่ที่เดิม ก็ทำการใส่แล้วนะครับผม ไฟก็ปกติหมด ก็จะทำการใส่ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็บัตรกรี ใส่เข้าไป
นอนดีๆเนี่ยบักห่า
จะลองก่อนนะครับผม ยังไม่ต้องใส่ครบ กราวก่อน
<laughs> นอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเข้าใจไหม
ใส่หมดทุกอันเลยก็ได้ครับผมใส่หมดทุกอันดีกว่า เพราะว่า จะได้ลองหมดเลยครับผม ใส่เหมือนเดิมครับผม
นอนดีๆเดี๋ยวว่า
แป๊บนึงครับผมก็เสร็จแล้วก็จะทำการทดสอบนะครับเรียบร้อยหมดแล้ว ไอ ซี ก็ใส่ครบหมดทุกตัว จะทำการทดสอบก็ต่อแล้วนะครับผม การทดสอบแล้วนะครับจะเปิดแล้วนะครับเปิดให้ฟังเสียงกันเลยว่ามันดังดีขนาดไหน เอาแล้วนะครับ เปิดแล้วนะอันนี้วอลลุ่ม อันนี้เป็นอ่า ฟาเดอร์ โอ้โหเบสเยอะมาก โอเคนะครับ ปรับได้หมดทุกปุ่ม ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะลองใส่เบสดูครับว่ามันเป็นยังไง ดังไหม เอาออก เดี๋ยวใส่ทุกอันดู ใส่ทุกช่องดูว่ามันดังเปล่า ดังมาก ดังไหมครับ ช่องนี้ก็ดัง เบสก็ดังเหมือนกันนะครับผม เสียบเบสอยู่ตรงนี้ดัง โอเคครับผมใช้ได้ ไม่มีปัญหาก็ขอจบคลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อมปรีโม ไม่มีแบรนด์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับผม